สวัสดีครับโรงกลึงช่างต้อมวัดศิลป์เพชรบุรีนะครับ วันนี้เราก็มาดูชุดKR กันนะครับ ชุดนี้นะครับเป็น ส่งมาทำนะครับ เป็นเสื้อ ข้อฝานะครับ มาดูเรื่องของเสื้อสูบก่อนเลยครับ เสื้อสูบนี้นะครับก็ ตีปอกนะครับ ตัวนี้มันเสื้อทองนะครับ ส่งมาตีปอกปาดหน้าให้นิดนึงนะครับ เพราะว่าปาดเยอะไม่ได้ครับ มีร่องโอลิงนะครับ เดี๋ยวใส่โอลิงแล้วมันจะ แน่นเกิน เดี๋ยวโอลิงขาดน้ำเข้าเครื่องนะครับ อันนี้ก็เรา เพิ่งจะตีปอกเสร็จเลยนะครับ อันนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาคว้านต่อนะครับ อันนี้ยังไม่ได้คว้านเลยนะครับ เพราะว่าลูกสูบสั่งมาเพิ่งได้ครับ ลูกก็เงาๆแบบนี้เลยนะครับ มันจะติดยากหน่อยนะครับ เวลาถ้าเกิดว่าทูทีแห้งบางทีมันก็ช่วยได้นะครับ ถ้าลูกผิวมันๆนะครับ จะดีกว่าลูกผิวด้านนะครับ ตัวนี้ก็ใช้ปอกนะครับ ปอกแข็งทั่วไปเนี่ยนะครับ ที่เราใช้ตี4จังหวะนะครับ แต่ว่านะครับมาเจาะเห็นไหมครับ จะเห็นรอยจอรอยเจียนะครับ แล้วก็รอยผ่านะครับนี่ครับ รอยเจาะ ด้านหลังนี่เดี๋ยวลูกค้าเขาเป็นช่างเขาไปเก็บเอานะครับ ตรงนี้นะครับ จะผ่าทรงไหนก็ เอาตามสะดวกเลยนะครับ อันนี้ก็ รูท่อนะครับ ก็เว้าให้หมดแล้วนะครับ นี่ครับ พอร์ตเยอะมากนะครับ KR นะครับ อันนี้แค่ พอร์ตน้อยๆนะครับ ถ้าเป็นพวกแดดนี่มี3พอร์ตอีกนะครับ นี่ก็ตีปกติของมันนะครับ มีพอร์ต ID ไอเสียนะครับ แล้วก็ปาดหน้าให้เรียบร้อยแล้ว อันนี้ลูกสูบก็ เป็นลูกสูบ size standard เลยนะครับ59นะครับ นี่ครับ เนื้อค่อนข้างดีเลยครับ ลูกสูบยี่ห้อนี้นะครับ เนื้อมัน วาวเลยครับ ก็ยังไม่ได้คว้านนะครับ อันนี้เดี๋ยวต้องคว้านอีกนะครับ นี่ครับ ลูกสูบยังลงไม่ได้นะครับ ต้องคว้านขัดลื่นอีกนะครับ ก็เวลาตีปอกแล้ว ถามว่าหลายคนถามว่าความร้อนจะขึ้นไหมนะครับ ถ้าเกิดขี่เล่นๆนะครับ ขี่เล่นนะครับ104 105ไม่น่าจะติดนะครับ แต่ถ้าซัดกัน200ฝ่านะครับ ยาวๆเลย โอกาสติดก็มีเหมือนกันนะครับ แต่มันก็มีทาง หลีกเลี่ยงอีกนะครับ ก็คือใช้น้ำมัน 2T ดีๆนะครับ มันก็ไม่ติดแล้วครับ อันนี้ฝานะครับ เป็นฝาเดิมนะครับ ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะทำต่อให้จากนี้นะครับ เพราะว่าของจะต้องส่ง ก่อน4โมงนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวขนส่งจะปิด4โมงนะครับ ตอนนี้2โมงแล้วครับ ก็เหลือคว้านขัดแล้วก็ทำฝานะครับ ไม่เกิน15นาทีก็เสร็จแล้วครับ อันนี้ก็เป็นก้านเดิมแท้ลูกค้านะครับก้านเดิมแท้เหนียวมากๆเลยครับเนี่ยครับ ใช้งานมาไม่รู้กี่ปีแล้วนะครับเนี่ยก้านยังไม่คลอนเลยนะครับใช้รถดีมากเลยครับลูกค้าคนนี้ ก็อันนี้นะครับมี ยืดข้อเหวี่ยงนะครับยืดข้อเหวี่ยงแล้วก็ มีแปะด้วยนะครับแปะด้วยนะครับแล้วก็ถ่วงหลังด้วยนะครับนี่นะครับ นี่ครับ ถ่วงหลังให้ด้วย2เม็ดนะเม็ดเล็กๆนะครับ กันสั่นนะครับ <laughs> อันนี้ยืดมิลครึ่งนะครับยืดมิลครึ่งนะครับ ซ้ายขวาเลยยืดมิลครึ่งก้านเดิมแล้วก็แปะช่องนี้ครับ ให้อากาศมันน้อยที่สุดนะครับสูญญากาศน้อยที่สุด เดี๋ยวไปดูข้อเหวี่ยงของเราครับเดี๋ยวไปดูศูนย์กันว่านิ่งแค่ไหนนะครับ ก็เวลายืดเสร็จแล้วก็ ต้องหมุนให้ลูกค้าดูทุกชุดเลยนะครับ แต่ว่า KR เป็นข้อเหวี่ยงที่ทำยากเหมือนกันนะครับ เพราะว่าสลักเล็กนะครับนี่ครับถ้ายืดไม่ดีนะครับต้องออกไว้รอบหมดเลยครับ ต้องเชื่อมมาให้รอบหมดเลยเพราะว่าเดี๋ยวมันจะบิดได้ รอบมันสูงนะครับ KR แต่ถ้าเราทำห่วงดีห่วงตึงห่วงแน่นนะครับ เราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องเชื่อมเลยนะครับเอาแบบระบบเดิมเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูศูนย์กันนะครับ ตัวนี้ก็ ตั้งศูนย์เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมกระชับเข้าไปหน่อยนึง ก็เห็นที่ตั้งผมแบบนี้นะครับ ตั้งมานิ่งมาหลายร้อยตัวแล้วนะครับที่ตั้งนะครับ <laughs> อาจจะเก่าหน่อยครับเพราะว่าตามสภาพเลยโดนฝนครับ นี่ครับ ดูด้านจานไฟก่อนเดี๋ยวผมหมุนให้ดูแบบชัดๆเลย นี่ครับด้านจานไฟนะครับ ค่อนข้างจะนิ่งเลย แล้วก็ด้านขวาครับด้านเฟืองขับ นี่ครับก็นิ่งครับ อันนี้ก็เดี๋ยวขึ้นแท่นกลึงอีกครั้งหนึ่ง เช็คนะครับว่า สั่นไหม นะครับกระเด้งหรือเปล่าครับเดี๋ยวใช้ด้านเกตอีกครั้งหนึ่ง นี่ครับก็ขึ้น เครื่องกลึงตั้งอีกทีนึงนะครับ ค่อนข้างจะเที่ยงตรงนะครับตัวนี้ เพราะว่าแขนมันสั้นนะครับแขนมันไม่ยาวนะครับ ถ้าเกิดแขนยาวก็จะตั้งยากหน่อยครับตั้งยากกว่านี้อีกหน่อยนึงนะครับ อันนี้แขนมันสั้นจะตั้งง่ายนะครับ ก็สนใจส่งมาทำได้ครับชุดหนึ่งราคาไม่แพงครับทำพอๆกับเวฟ125เลยนะครับ